ครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมได้ปลากระพงมา จากที่ไปตกมาเมื่อวันก่อนนะ ตอนนี้ผมมาได้ นำมาหั่นเป็นชิ้นๆหมดละ เดี๋ยวผมจะนำไปทำเมนู แปลกๆให้ดูนะครับ โอเคนี่คือลานประหารของเรานะ จะทำการหลามปลากระพง ก็คือการเอาปลากระพงใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างเข้าไปในกระบอกไม้ เสร็จแล้วก็ เอามาเผาไฟนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ในส่วนของเนื้อปลากระพงกับ เครื่องปรุงนะ ตอนนี้ผมได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสเพิ่ม เสร็จแล้วก็นำบรรจุใส่กระบอกไม้ไผ่เราไปย่างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนย่างนะ หมดแล้วฮะน่ะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังทำการเผานะครับ เผากระบอก หลามปลากระพง เดี๋ยวเราชมตอนใกล้สุกนะ โอเคครับ
เอาตังนุ่มกับตัวกะแอะ เออ ถ้าเปลี่ยนกันแบบ มันมาหัวมันฮ้อนมันหมุนได้อยู่ในกี้ก็หมุน เออนั่นน่ะ
โอเคนะ เมื่อสักครู่ผมติดภารกิจตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ เราทำการย่างหลามเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปเทชมกันด้วย เอาไปเถอะ เปิดกระบอกแล้วครับ อย่าใส่มันล้ำ เดี๋ยวเลย ปากกดค้างในตู้น่ะเว้ย เอาไม่อยากกินนะ
เนี่ยหนังนักหวานหนัก
เชียงแล้ว ตองเอาไว้เชียงละ สวยเลยครับ น่าทานมาก โอเคให้ตาชิม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาเหรอ
อีกอย่างมากครับ
โอเคนะ อยู่กันญาติพี่น้องในบ้านนะครับ โอเค ขออนุญาตกินก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม